This video was made possible by อี เอ Creator Network. ตรึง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 มันมีบางสิ่ง มันมีบางอย่างมีมีเร็วอุ๊ยมาอีกแล้วคุณผู้ชมเห็นปะมามาไปไปละไปไปมามามีมีแกรีบเก็บเรารีบกลับบ้านกันเถอะเร็วอุ๊ยเราข้างหลังเรามีทีวีด้วยคุณผู้ชมดูอะไรกันนะคะ ขอดูด้วย ดูดูอะไรกันคะขอดูด้วยคนได้ไหมคะเกี่ยวเกี่ยวอย่าเอาเกี่ยวสิ เกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวช้าช้าอุ๊ยเธอผู้นี้ก็คือ mheemeesim นั่นเอง แต่คุณผู้ชมอาจจะงงว่าทำไมไม่ใช่ผมในแพ็คของเขาล่ะคะคุณมี อ๋อ ก็พอดีว่าไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะคะชอบผมที่อัปเดตกับ patch ล่าสุดจาก base game มากกว่า ส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวก็เลยเลือกใช้ผมทรงนี้ ส่วนเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยเราจะดึงจาก Horse Ranch Expansion Pack มาให้ได้เยอะที่สุด mheemeesim ชีมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็น Championship Rider ก็คือเธอจะต้องเป็นนักแข่งม้าชื่อดังก้องโลกท่านหนึ่ง เธอมีอุปนิสัย Rancher มีอุปนิสัย Horse Lover และตัวตนที่ขาดไม่ได้เลยกับผู้หญิงคนนี้ก็คือ Clumsy เราเลือกมาได้แค่หนึ่งอันเท่านั้น เพราะว่าอีก สอง อุปนิสัยเราก็อยากจะรีวิวด้วย ชุดทุกๆวันของ mheemeesim นะคะ ชุดแรกก็คือชุดนี้ค่ะ คุณผู้ชมอาจจะงงว่ากางเกงตอนรีวิวผู้หญิงไม่มีนี่ ใช่ไม่มีนะคะ เราไปเอากางเกงผู้ชายมาใส่ <laughs> อยากได้ความแบบว่าเลอะโคลนที่ปลายเท้าว่าคุณผู้ชมเพราะว่า episode แรกเนี่ยเราจะเล่นแบบ rag to riches หรือว่าเริ่มจากศูนย์ แนวๆแบบว่าพยัคฆ์สาวกระยาจกท่านหนึ่ง กับอีกชุดหนึ่งก็คือแต่งเหมือนกันเลยแค่เอาหมวกออกนะคะ เพื่อการถ่ายทำว่าภาพปกอันไหนสวยกว่าแค่นั้นเลย ชุด formal นะคะของคุณ mheemeesim ก็ได้แก่ชุดนี้ เราจะแต่งตัวแต่งเสื้อผ้าเนี่ยให้มีแค่ base game กับ Horse Ranch Expansion Pack นี้เท่านั้น ชุดนอนก็คือสบายๆ ชุดปาร์ตี้ปาใจละเออเน้นสีขาวสีน้ำตาลไว้ก่อน ชุดว่ายน้ำก็คิดว่าไม่น่าได้ว่ายนะ ก็เลยใส่ๆไป ส่วนชุดหน้าร้อนเนี่ยก็โอ้โหสวยสวยย้ายบอกเลยว่าสวยแค่ไหน และชุดสุดท้ายนะคะ ชุดหน้าหนาวนะคะก็จะใส่เป็นแจ็คเก็ตเดนิมกับกางเกงคุณผู้ชายเพราะว่ากางเกงผู้หญิงไม่มีสำหรับใครก็ตามที่อยากจะรู้ว่าเปิดกางเกงยังไงก็คุณมิกดลูกศรอันนี้เลยนะคะ แล้วก็เลื่อนแพ็คลงมาก่อนเลย Horse Ranch Pack เนี่ยของผู้หญิงมีแค่นี้ใช่ปะเราอาจจะเอา Covether ออกไปก็ได้ แล้วก็เอา Feminine ออกไปมันก็จะโผล่ option ต่างๆของผู้ชายมาให้คุณผู้ชมเลือกนะคะ ใส่ออกมาก็จะได้เป็นสไตล์แบบนี้ อย่ารีรอเลยค่ะ คุณมิกระเฮี้ยนกระหือรือที่จะเล่นเกมนี้จะเล่นแพ็คนี้มาหลายวันแล้วหืมฉันว่าป่วยถูกวันด้วยนะฤดูที่เราจะไปเริ่มกันนะคะ เราจะเริ่มฤดูสปริงกันก่อนเลย บ้านเริ่มต้นที่จะเลือกให้ mheemeesim เขาไปอยู่นะคะ ก็คิดว่าจะเลือกโซนในเมืองนะ เพราะว่าเราชอบส่วนตัวเราชอบใช้ชีวิตอะไรอยู่ในเมืองคิดว่าน่าจะสะดวกสบายดี แล้วก็ย้ายเข้าไปล็อตนี้นะคะ ทุบพื้นที่นี้ทิ้งไปเลย เดินทางมาถึงแล้ว เดินทางมาถึงแล้วโยเลโยเลยู mheemee แกเท่ไม่ใช่น้อยนี่ไงอากาศเย็นแกใส่ชุดหน้าหนาวแล้ว mheemee มาถึงเมืองปุ๊บนะคะ สิ่งแรกก็มีคนทักเรามา Howdy there ว่าไงพรรคพวก ผ่านมาแถวเฮนาวนะ เป็น Equestrian Center นะคะ หรือว่าศูนย์ฝึกม้าศูนย์แข่งม้านะคะ สถานที่นี้เนี่ยก็จะเปิดและปิดตอนเจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มทุกวัน โอเคค่ะ เราเดินทางมาถึงวันอาทิตย์ตอนแปดโมงเช้าใช่ไหมเพราะว่าเราเปิด save ใหม่ขึ้นมาเลย แต่ทีนี้การเปิด save ใหม่แต่ละครั้งเนี่ยเราจะมาตั้งค่า gameplay กันก่อนเลยนะคะ อุ้ยคุณผู้ชมมันย้าย Animal Aging มาอยู่ตรงนี้นะ เราสามารถให้อายุขัยของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมัน run ไปปกติได้หรือไม่ ถ้าอยากให้มัน run ปกติก็ติ๊กถูกไว้นะคะ ใช่ ซึ่งเราเนี่ยจะให้มัน run ปกติ แล้วก็เปิดอายุขัยให้ run ตามปกตินะคะ ให้ครัวเรือนอื่นนี่ได้มีอายุขัยที่เพิ่มขึ้นด้วย ช่วงอายุขัยของซิมจะตั้งเป็น normal เราก็จะต้องกด apply change ตรงนี้หนึ่งที ต่อไปนะคะ เราจะมาตั้ง environment เนี่ยให้ season length ความยาวของ หนึ่ง ฤดูมีแค่ เจ็ด วันพอ เพราะว่าเราอยากจะดูฤดูต่างๆ ในเมืองเนี้ยว่าเวลามันเปลี่ยนไปแล้วภาพเมืองมันจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็นี่อาจจะเป็นการตั้งค่าทั้งหมดเนาะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ สูตรแรกที่จะต้องตั้งค่าเงินให้เหลือศูนย์นะคะ เปิด testing cheats true ขึ้นมา enter สูตรต่อไปพิมพ์ money เว้นวรรค zero ชีพร้อมแล้วค่ะ mheemeesim กับเงินศูนย์เหรียญอยู่เดเลยอยู่เดเลยยูให้อยู่เดเลยอยู่เดเลยฮู ให้อยู่เดเลยอยู่เดเลยฮูฮัลโหลลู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 บุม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 วิถี rag to riches วิ่งไปดูมือถือไป เลิกดูมือถือแล้วก็ช่วยลงไปขุดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ จับกบเลยค่ะ จับกบเลยค่ะ นี่อะไรคะเนี่ย อ๋อ นี่คือ Prairie Grass ใช่ไหมแล้วถ้าเรา harvest all ได้ปะให้ชีลองไปเก็บ Prairie Grass มาอยู่ในกระเป๋าของเราก่อนคืออย่างแรกเลยอ่ะ เราจะต้องทัวร์รอบๆบ้านของเราก่อนว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ พอเก็บไปแล้วมันก็จะเหลือแค่เป็นแบบนี้เนาะเป็นแค่เหมือนพุ่มๆที่ไม่มีหญ้าโผล่พ้นขึ้นมา โอเค good to know เอ้า แล้วซิบดิฉันเออตัดหญ้าจนเจ็บนิ้ว โอ้ยมีมีทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย เราได้อะไรมาบ้างทำไมเราได้กบมาสองตัววะคุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไม่ทันตั้งตัวเลย ฉันจับกบตัวเดียวแต่ฉันได้กบมาสองตัว งั้นเราก็เพาะกบก่อนนะคะ โอ้โห ดวงมันจะดีไปไหนคะเนี่ย ได้กบราคาร้อยหกสิบเหรียญมาเฉยเลย พวก time capsule อะไรนี้เราจะขายไปนะคะ มีหญ้า prairie grass hay นะ สิ่งนี้นี่ก็จะต้องเอาไปที่ animal feeders นะคะ เอาไปให้ม้าให้แพะให้แกะที่ฟาร์มของเรากิน และสิ่งที่เราได้เพิ่มขึ้นมาก็คือ outstanding quality horse manure มันมันคืออุนจิน้องม้านะ แล้วทำไมมันแพ็คมาอยู่ในถุงแบบนี้เขาเขียนว่าสำหรับเจ้าของฟาร์มบางคนเนี่ยนะคะ อุนจิของน้องม้าเนี่ยสามารถนำมาขายเพื่อผลกำไรมหาศาล หรือนำไปใส่เป็นปุ๋ยที่ทำให้พืชของคุณเนี่ยสามารถเติบโตได้อย่างดี ท้ายที่สุดนี้ก็อย่าปล่อยให้ของขวัญจากม้าของคุณสิ่งนี้เนี่ยเสียเปล่าไป <laughs> อะไรกันคะเนี่ย ได้โปรดใช้มันเพื่อทำให้ฟาร์มปศุสัตว์ของคุณเติบโตยิ่งขึ้น โอเคค่ะ โอเคค่ะ รับเรื่องค่ะ แต่อีชิมิมีก็คือทำไม ตัดหญ้าจนนิ้วเจ็บ ส่วนตรงนี้ก็คือ Equestrian Center เนาะโอเค อยู่ใกล้บ้านมากเลิศค่ะเลิศที่สุดเราให้ชีมาขุดทีเดียวได้ upgrade part มาสองด้วยนะแล้วก็ได้แร่มาอีกหนึ่งขายทิ้งสิการออะไรอ่ะทีนี้สิ่งที่เราอยากรู้ใช่ไหมคะอุ้ยคุณผู้ชมข้างบ้านมีห้องน้ำmheeMeeไปใช้ห้องน้ำก่อนเลยฉันผู้พูดอะไรไม่เคยจะจบได้ในประโยคเดียวเลยทีนี้สิ่งที่เราอยากรู้อ่ะก็คือม้าเนี่ยมันตัวละเท่าไหร่ใช่ปะม้าตัวละ หนึ่งพัน นะคะถ้าเราอยากจะอุปการะม้าหรือว่าช่วยเหลือม้าเนี่ยราคาสองร้อยห้าสิบแล้วก็จะมีการเข้าแข่งขันมีการขายม้าที่นี่ด้วยแล้วก็มีการฝึกม้าได้ที่สถานที่นี้ด้วยหัวมุมตรงนี้ก็มีร้านให้กดนะคะโอ้ยสามารถซื้อแกะตัวเล็กๆหรือว่าแพะตัวเล็กๆได้ที่ shop ตรงนี้ในมือถือก็ซื้อได้นะคะแต่ว่าเพื่อความแบบว่าเออสมจริงสมจังอะไรเงี้ยชีก็จะ warp เข้าไปแล้วมันก็จะมีให้เลือกโอ้โห ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบถึง สองพัน เลยเหรอทำไมถึงแพงอ่ะเพราะอะไรอ่ะอยากเลี้ยงทุกตัวเลยทำยังไงดีกันเนี่ยก็ต้องมีเงินก่อนไงคะทีนี้พอออกมาแล้วเดินมาทางนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าเออ center เป็น town hall อะไรอย่างเงี้ยเนาะตรงนี้ก็กดได้นะคะสามารถมาเลือกชุดตรงนี้มา plan outfit ตรงนี้ก็ได้ก็แปลว่าบ้านไม่ต้องมีตู้เสื้อผ้าก็ได้มากดเอานี่ไม่ใช่ซีรีส์คนเลี้ยงม้านี่คือซีรีส์สาวน้อยกระยาจกเก็บหญ้าหาเงินเลี้ยงชีพทีนี้เราขอกลับมาที่โซนที่อยู่ของบ้านเรานิดนึงนะคะเพราะว่าเราเนี่ยรู้มาว่าเขามี Lot Challenge คุณผู้ชมเป็นอุปนิสัยที่ดินเป็นการท้าทายของพื้นที่เนี่ยอันใหม่เข้ามากับ Horse Ranch Expansion Pack ด้วยก็คือ Wild Prairie Grass นะคะวันแล้ววันเล่าผ่านไปเนี่ยหญ้า Prairie Grass ก็จะขึ้นมาแล้วก็จะแตกตัวไปทั่วผืนดินเลยเราไม่รู้เลยว่าหญ้านี้จะนำพาอะไรมาบ้างนะไม่มีใครทราบได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเล่นกับ Lot Trade อันนี้นะคะหนึ่งอันไม่ใช่ Lot Trade Lot Challenge ส่วน Lot Trade เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเนาะสิ่งที่จะเพิ่มให้บ้านของเราเนี่ยมี perk นะคะคุณผู้ชมก็คือเราจะวางพื้นไปแบบนี้หนึ่งกลุ่มสร้างหลังคาให้เขาแล้วทีนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็น Tiny Home Residential เพราะว่าเราจะได้รับประโยชน์มากมายจาก Tiny House นะคะแค่นี้เลยไปตั้งค่าทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็จะไปเล่น gameplay กันต่อทีนี้ไม่มีที่ให้ตกปลาแถวนี้เลยหรือหาที่ตกปลาอยู่ค่ะและนี่คือหมอกจางๆหรือควันคะคล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้อยากจะถามดูว่าเธอเป็นด่างหมอกหรือควันหมอกจะงดงามมาตอนนี้ <laughs> ไม่มีที่ให้ตกปลาปลาเราย้ายที่กันเราจะขึ้นมาที่ Galloping Gulch ตรงนี้นะคะเราจะ pop up ไปที่โซนที่มันเป็นบ้านเปล่าตรงนี้เนาะก็คือหมอกลงหมอกลงทุกที่ที่อยู่คนเดียว ก็แค่ <laughs> ก็แค่อยากจะหาที่ตกปลาหาไม่เจออะตาก็ดัวออกเดินไปตามทางหาดวงตะวันวิ่งไปmheeMeeวิ่งไปตัดหญ้าค่ะ Rag to riches แบบเคียวเกี่ยวเอาเกี่ยวสิ <laughs> เกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวช้าช้าอุ๊ยเดี๋ยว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 มาถึงก็เจอหลุมมามาตรงนี้เลยอ่ะหุยเฮ้ยหรือว่ามาตกผา มามากำลังปีนเราสะพานขาดก็เลยมีหลุมน้องอยู่ตรงนี้ตอนที่เราไปรีวิว World Tour คุณผู้ชมมือเราหมอกลงด้วยหลอนๆยังไงไม่รู้ตรงนี้มีทางลงไปไหนอะไปไหนไม่รู้แต่ว่ามีกบอยู่ตรงนี้นะคะก็เดี๋ยวให้คุณmheeMeeเนี่ยเขาวิ่งพามาแล้วกันคุณผู้ชมแล้วซิมดิฉันมันเปลี่ยนเป็นชุดอะไรวะเนี่ยชุดว่ายน้ำเหรอคือแกต้องลงน้ำเหรอฉันไม่นึกเลยว่าฉันไม่นึกเลยว่าอุ้ยภาพตัด ว่าว่า mheemeesim จะต้องว่ายน้ำมาจับกบตรงนี้ เราก็เจอกับปากทางเข้าถ้ำนะคะ ย่านนี้มันมีอะไรดีมากกว่าที่คิดนะ หรือจริงๆแล้วเราควรจะย้ายรกรากแล้วมาอยู่ที่ mheeMEE เด็กแกก็ได้หนาวตายหรอก เปลี่ยนเป็นชุดกันหนาวก่อนนะคะ มีถ้ำด้วยนะ เราสามารถหา Cave Progress หนึ่งร้อย มี หนึ่งร้อย ด่าน ตอนนี้ด่านที่ หนึ่ง คืออะไรอ่ะป่ะไปดูกัน หลังจากที่ mheeMEE เดินเข้าถ้ำไปก็มี pop-up ขึ้นมานะคะว่าเลเวลหนึ่งเดินเข้าไปเจอแมงมุมตัวใหญ่ mheeMEE เดินผ่านประตูถ้ำเข้าไป ผ่านขวากหนามของเส้นใยมีดวงตาทั้ง แปด กระพริบอยู่ในความมืด และแมงมุมยักษ์ได้โผล่ออกมาจากเงามืด อวัยวะทั้ง แปด ของมัน สวมรองเท้าเทนนิสสีส้ม <laughs> อะไรวะเนี่ย บิดไปบิดมาหมุนไปหมุนมา เหมือนจะกลายเป็นระบำของแมงมุมไปแล้วนะ มันมองจ้องมาที่ mheeMEE เหมือนจะเป็นการส่งคำท้าท่าเต้นมาถึงเรา เอช พี ของแมงมุมนะคะแปด เอช พี ของ mheeMEE สามสิบอ๋อ <laughs> โจมตีหรือป้องกันอ๋อโจมตีสิคะ หลังจากที่โจมตีเราเสียเลือดไปสี่ขีดเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆ mheeMEE ถอยหลังจนชนมุม เพราะเธอนั้นเผชิญหน้ากับแมงมุมอันตราย โอ้ยก็อยากโจมตีอ่ะ chance for damage chance to heal เราโจมตีก่อนเลือดเราเยอะคุณผู้ชม สิ่งนั้นนะคะมันทำให้เราเลือดลดลงไปอีกสองขีด แมงมุมตัวนี้นะคะมันได้ถลาไปในท่าทางและจังหวะสุดแสนจะไร้ที่ติเลย อะไรวะเนี้ยก็อยากฟาดมันอะอยากฟาด อุ๊ยได้เงินมายี่สิบเหรียญ mheeMEE ได้กำจัดแมงมุมออกไปแล้ว และดูเหมือนว่าเขาจะ drop item ให้เราด้วยนะคะ บวก ยี่สิบห้า แต้มสำหรับการผจญภัยในถ้ำได้เงินมา ยี่สิบ เหรียญนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ได้เปิดหีบสมบัติจะเปิดไหมหรือทิ้งไว้เปิดสิคะเปิดหีบสมบัติมา เจองูค่ะ <laughs> แล้วงูเนี่ยก็วิ่งไล่ mheeMEE จนออกมาถึงนอกถ้ำเลยทำไมมันจะต้องเป็นงูตลอดเลยนะ mheeMEE ดวงชะตาแกนี้มันช่างน่าเศร้าจริงๆ กบก็ยังเพาะไม่ได้ ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้ว เจอที่ตกปลาจนได้แล้วก็มีกบอยู่แถวนี้ด้วยนะคะ มีหญ้าให้เกี่ยวด้วยอุ้ยแถวนี้แบบว่าเหมาะแก่การเริ่มมากแล้วก็คือตอนนี้ฝนตกว่ะคุณผู้ชม เราจะให้ชีอาบน้ำในน้ำฝนไปเลยนะคะ เพราะว่าบ้านเราไม่มีที่อาบน้ำนะคะ ไปอาบ mheeMEE อาบน้ำตรงนั้นแล้วก็มาเก็บกบ อุ้ยเด็กเดินผ่าน <laughs> หนูพี่บ้านไม่มีที่อาบน้ำนะลูกพี่ก็เลยต้องมาอาบตรงนี้ เก็บกบ mheeMEE แล้วก็มาตกปลาสักนิดเอ่อกบสามสิบเหรียญเราจะขายกบถูกแล้วก็ได้แร่มาก็ขายทิ้งไปนะคะ แล้วชีจะไปไหนอีกวะเนี่ยชีรู้สึกไม่สบายตัวก็ทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว บ้านของเราก็คือ The Oak Barrel <laughs> หยอกค่ะหยอกค่ะ มาบาร์เพราะว่าทำไมอ่ะมันมี chips ฟรีเนี่ย order food นะคะแล้วก็ให้มาหยิบมันฝรั่งกินของฟรีอ่ะคุณผู้ชมคนยังไม่มีเงินอ่ะมันก็ต้องทำแบบนี้ แต่อย่าว่างานงี้เลยนะคะ วันแรกเราก็ทำเงินได้ห้าร้อยสี่สิบสองแล้วพอกบได้เพิ่มอีกหนึ่งตัว พอกบเสร็จแล้วก็ขายกบที่ไม่ต้องการทิ้งไปเนี่ยคุณผู้ชมรวยไม่รู้เรื่อง กินเสร็จแล้วก็ทำความรู้จักกับคุณจูนิเปอร์โกรฟสวัสดีนะคะคุณพี่คุณพี่คุยเป็นเพื่อนหน่อยนะคะพอดีว่าค่าสังคมแย่มากเลยเพิ่งย้ายมาที่นี่ใหม่ไม่มี welcome wagon ด้วยค่ะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม นะคะ อยากจะได้อาหารฟรี แต่ไม่มีใครเอามาให้เลยค่ะคุณพี่ คุณพี่คะ ผู้ชายคนนั้นใช่หลัวคุณพี่หรือเปล่าคะ คุณอัมเบอร์จริงด้วยว่ะหลัวคุณพี่มาตามคุณพี่กลับบ้านเหรอคะ คุยเป็นเพื่อนหนูก่อนนะคะ หนูเพิ่งย้ายมาใหม่ในเมืองนี้ มดก็กัดงูก็ฉกค่ะ แต่ก็พอมีเงินติดตัวมาบ้างนะคะ นิดหน่อย อุ๊ยเราข้างหลังเรามีทีวีด้วยคุณผู้ชม ดูอะไรกันนะคะ ขอดูด้วย ดูดูอะไรกันคะ ขอดูด้วยคนได้ไหมคะมีมีกันมาดูทีวีกันเลิกคุยก่อนเร็ว มีของดีให้ดู เอ้า เป็นรายการสภาพอากาศไปซะแล้ว ดูแลตัวเองจนค่าความต้องการเราเพียบพร้อมแล้วเนาะ เรากลับบ้านกันดีกว่า บ้านเราอยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอ เราสามารถซื้อเตียงนอนได้แล้วนะ เตียงเราก็จะใช้จากแพ็คม้าอันนี้ด้วยเช่นกัน เตียงเอาสีอะไรดี เอาสีฟ้าๆไปก็แล้วกันนะคะ ส่วนเงินที่เหลือเนี่ยเราจะต้องเก็บไว้ก่อนเลย ยังไม่ใช้อะไรทั้งนั้น ไปมีมีไปนอน การเพาะกบนี่ห้ามขาดสายเลยนะคะสำหรับ Rag to Riches นี่ไงคุณผู้ชมมันมีหญ้าขึ้นมาแล้วนะคะ จาก Lot Challenge อะหน้า Equestrian Center เนี่ยเขามีป้ายอันนี้อยู่นะคะคุณผู้ชม เราสามารถมารับ Community Jobs ที่นี่ก็ได้นะ เป็นงานของชุมชนนะคะ เราจะไป Train Neighbors Horse ก็ได้นะ ได้เงิน เก้าสิบห้าถึงสองร้อยยี่สิบห้า เหรียญเลย แต่เราอะแทบไม่มี skill อะไรพวกนี้เลยคุณผู้ชม เราไม่มี skill Training Horse เลย แต่เราก็รับงานได้ ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอะเดี๋ยวนะมี notification ขึ้นมาว่า ถ้าคุณอยากจะขายน้ำหมักสูตร homemade ฉันยินดีที่จะรับซื้อมันในราคาที่สูงกว่าตลาดด้วยนะ กับคุณลุงคนนี้ คุณลุงอยู่ไหนอะโอ้โหคุณลุงอยู่อย่างไกล ลุงชื่ออะไรขอจำไว้ก่อน คุณโรแบร์โตครินโคทอปเป็น rancher ปริศนานะคะ Community Jobs เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง rabbit hole นะ ก็คือพอซิมไปถึงเฮ้ยกลับมาได้เงิน ร้อยสามสิบแปด เลย มันเยอะนะคุณผู้ชมทีนี้ชีโปจินี้หน้าบ้านเรามีห้องน้ำสาค่ะ ไปปะชี ใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับ จะว่าอะไรไหมถ้าฉันจะมาอยู่บ้านเธอสักหน่อยอะว่าสิไม่ต้องมา ไม่ต้องมาให้เห็นเห็นใจกัน เมื่อมันสายไป ป้ายเมื่อกี้อยู่ไหนวะคุณผู้ชมนี่อยู่ตรงนี้ค่ะ รับอีกได้ปะ Community Jobs อุ้ยทำได้อีกอะไปทำอีกหมีหมีเฮ้ยรวยไม่รู้เรื่องเลยทำ Community Jobs อย่างเดียวเลย อุ้ยเมื่อกี้มีม้ามาวิ่งมาแล้วมาก็หายไปเบสโทรมา <laughs> เบส หนึ่งเหรียญเนาะหนึ่งเหรียญแล้วหมีหมีเขาจะมีความสุขอ่ะก็บริจาคไปนะคะหมีหมีได้เริ่มไป train ม้าให้เพื่อนบ้านแล้ว แต่ก็ยังไม่มีม้าเป็นของตัวเองเลย ได้มาอีก หนึ่งร้อยสามสิบแปด เหรียญคุณผู้ชม เราไม่อยากหยุดเลยอะอ้าวมันมีเวลาจำกัดเหมือนกันอ้าวเดี๋ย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 วแล้วเราก็คือรับงานจนลืมเลยว่าวันนี้เราจะมา adopt ม้าไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราขอฟาร์มเงินอีกสักแป๊บฟาร์มจนหมด map แล้วเราว่าเราจะมาที่ด้านบนตรงนี้เนาะ Galloping Gulch อีกสักทีหนึ่งนะคะหุยคุณผู้ชม อยู่ดีๆมาก็หอน เราก็คือมองไปตรงนั้น เฮ้ย คือจะให้มีหมีมาเก็บหญ้าตรงนี้ เจอพี่มาด้วยอะคือคือคือต้องเป็นหมาตัวนั้นแน่เลยอะที่เราอ่านใน description บอกเอาหายไปแล้ว ตรึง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 มันมีบางสิ่ง มันมี บางอย่าง mheeMEE เร็ว อุ๊ยมาอีกแล้วคุณผู้ชมเห็นปะมามาไปไปละไปไปมามา mheeMEE แกรีบเก็บเรารีบกลับบ้านกันเถอะเร็วโอเค เก็บของทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้หล่อนจัดๆเลยกลับบ้านกันค่ะ ไปโกนหญ้าอันนี้ออกมาแล้วเราก็ได้ของในกระเป๋า อุ๊ยอันนี้ก็คือรวยเร็วมากเลยอะสิถ้าอย่างนั้นน่ะ ทีนี้ฝนตก mheeMEE อาบน้ำในน้ำฝนก่อนเลยแล้วเดี๋ยวนะ ชีได้อะไรมาวะเนี่ย ได้สตรอเบอรี่ nectar มา ยังไม่ได้รับการหมักนะคะร้อยยี่สิบเหรียญเฮ้ย เป็นแพ็คที่ Rag to Riches ง่ายง่ายมากอะคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีอะไรให้เราขายตลอดเลยแต่ทีนี้ซิมเราหิวหิวไม่มีใครมา grill อะไรทิ้งไว้เลยอะอาจจะต้องใช้ชีมา grill ของชีเองนะเพราะว่ามีเงินตั้งพันสองแล้วอะทำแล้วก็เชิญกินสิคะมายืนบิดทำไมล่ะคะเออ กินมันไปตรงนี้แหละกลางน้ำฝนแหละไม่เป็นไร mheeMEE กินเสร็จแล้วความฝันของเราจะเป็นจริงแล้วค่ะ เราจะไปที่ Equestrian Center นะ ตัวนี้เป็นลูกม้านะ ชื่อแบนโจ Needy Fearful Aggressive ตัวนี้ชื่อ Magic เป็น Adult แล้ว Aggressive Mellow Fearful โอ้โห trait ไม่ดีเลยอะตัวนี้เจ้าโมเป็น Adult เหมือนกัน Brave Defiant โอ้โห มาที่เราช่วยเนี่ย trait มันจะแย่กว่าที่ซื้อแน่นอนเพราะว่าราคามันถึงถูกอะเนาะลองเปรียบเทียบกันก่อนนะ แล้วถ้าเรา purchase horse เนี่ยมันจะมีอะไรให้เราซื้อบ้าง มาที่เสียเงิน หนึ่งพัน trait ของเขาคือดีแบบดีมากๆเลยอะคุณผู้ชม อุ๊ย เราชอบตัวนี้มากเลยอะม้า California Intelligence Free Spirit แล้วก็ Energetic เราว่ามันคุ้มค่านะ ที่เราจะลงทุนกับม้า นี่ไงคนนี้ไงคุณเซียนา Horse Trainer และชื่อม้าที่เราได้เลือกมาจากเกือบ สามร้อย คอมเมนต์ของคุณผู้ชมขอบคุณมากเลยนะคะที่มาเข้าร่วมกิจกรรม ชื่อม้าที่ถูกใจ mheeMEE มากที่สุดเลย ก็คือหมื่นลี้ใครเป็นเจ้าของชื่อนี้นะคะ อย่าลืมเข้ามาดูใน community แถบช่องเรานะคะ มารับรางวัลด้วยนะคะ ขอบคุณที่ตั้งให้มากๆเลยนะคะหมื่นลี้ออกมาลูกหมื่นลี้ออกมาไหนออกมาให้คนเขาดูกันหน่อยลูก <gasps> หมื่นลี้ยังเท่เลยลูก อุ้ยน่ารักอ่าเราควรจะต้องไปเกาคอมาหน่อยไหมทำอะไรดีคุณผู้ชมไปให้นี่ให้เฮกับม้า คุณผู้ชมน่ารักมากเลยอะเกาคอให้ม้าอุ้ย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปแต่งม้าแน่นอนนะคะใน แคส นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ดูสภาพม้าจริง ๆ ก่อนนะอุ๊ยน้องก็เท่อยู่แล้วอะไม่รู้จะแต่งอะไรให้เพิ่มเลยอะหมื่นลี้หมื่นลี้เป็นยังไงบ้างคุยกับหมื่นลี้หน่อยหมื่นลี้กลัวหรอเขามี pop-up ขึ้นมานะคะ ว่าม้าใหม่เนี่ยยินดีด้วยนะที่ได้ม้าใหม่แล้วได้เป็นเจ้าของม้าแล้ว การเลี้ยงม้าเนี่ยก็จะต้องเป็นงานที่หนักเลยนะคะ ทั้งการฝึกฝนเขาแล้วก็ต้อง take care เขาด้วย สิ่งที่เราจะดูแลเขาได้มากๆเลยเนี่ย เราจะต้องเข้าไปซื้อสิ่งของพวกนี้นะคะ ก็คือ animal feeder water trough เราก็ที่นอนม้าเราก็ควรจะต้องมี big ball มีไอเนี่ยลูกบอลให้ม้าเล่นเนาะควรจะมีที่กระโดดให้ม้าด้วยไม่เป็นไรแถวบ้านเรามีที่กระโดด อุ้ยมี clean hoof ด้วยอะทำความสะอาดเกือกม้า ไม่มีแค่คุยดิแกจะเซาอะไรมา happy อยู่คุยคุยเป็นไงบ้างหมื่นลี้คนดูเขาตั้งชื่อให้เลยนะ ขอบคุณทั้งคนดูแล้วก็เจ้าหมาตัวนี้เลยนะหมื่นลี้แกเท่มากเลยอะไม่อยากแต่งอะไรน้องเลยอะน้องน่ารักในแบบของน้องแล้วอะเนี่ยเราเป็นโรคอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเราเป็นโรคที่แบบชอบเขาในสิ่งที่เขาเป็นอะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรน้องก็น่ารักอะ ทีนี้สิ่งที่เรารอคอยนะมาถึงแล้วก็คือการขึ้นไปขี่ม้าครั้งแรกของ mheemeesim หมื่นลี้เป็นเด็กดีนะลูกขอขี่ม้าหน่อยหมื่นลี้เออเปลี่ยนชุดด้วย โอ้สายโอเค เดี๋ยวไปแต่งสายให้ขึ้นไป mheeMEE ขึ้นดีๆเอออุ้ยเสียวตก <laughs> เฮ้ยไม่ตกคุณผู้ชมไม่ตกอิชิมิแกแข็งแกร่งมากเลยว่ะ <laughs> นึกว่าตกไม่ตกถึงกับแบบว่าต้องหยุดเวลาคุณผู้ชมเพราะว่าตื่นเต้นไปหมดเราลองไป relax ride กันดูไหมขี่แบบเหยาะๆอ่ะลองดูไหมอ่ะไปไหมเออช่วยเหยาะไปทีเออนั่นแหละนั่นแหละลูกโอ้โหถ้านักขี่ม้าท่านหนึ่งมีความฝันอยากจะเป็นนักแข่งม้าระดับโลกแต่ดูท่าชีขี่ม้าก่อนแล้วฝนก็คือตกพัมบามตอนนี้เรามี skill นะคะ horse riding เนี่ย level สองแล้วเนอะอุ๊ยน่ารักมากเลยอะคุณผู้ชมมันดีต่อใจขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยทีนี้ถ้าเรามากดที่รูปโปรไฟล์มานะคะแล้วก็ open profile เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าหมื่นลี้เนี่ยเขาก็มี skill ภาวะทางด้านอารมณ์เนอะมีความคล่องตัวมีการกระโดดแล้วก็มี skill ความที่ความถึกความอดทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมา skill ทั้งม้าทั้งคนตอนนี้คือขึ้นแบบว่ารัวๆเลยนะคะเพราะว่าหนึ่งเลยเราอยู่ในล็อตพื้นที่ที่เป็น tiny house เป็น bonus trait ของพื้นที่เลยตอนนี้เจ้าหมื่นลี้ก็มีค่า endurance เนี่ย level สองแล้วกลับมาถึงบ้านแล้วก่อนที่เราจะทำอะไรเลยนะให้ใส่สูตร testing cheats true ก่อนเลยนะคะแล้วก็เปิดสูตร cast full edit mode นะคะพิมพ์ลงไปหลังจากนั้นเราจะเข้าไปแต่งตัวให้น้องม้าเรานิดหน่อยและนี่ก็คือหมื่นลี้แบบเสร็จสมบูรณ์นะคะหมื่นลี้ หมื่นลี้นี่เหมือนมีลื่นหรือเปล่าอะไม่รู้แต่ก็คือ in love กับหมื่นลี้มากเกมเกิมไม่ต้องเล่นนั่งแต่งม้าเป็นชั่วโมงคุณผู้ชมหมื่นลี้น่ารักมากก่อนที่จะไปดีใจว่าเออเรามีหมื่นลี้แล้วเนี่ยนะเราควรจะต้องสร้างที่อยู่ให้หมื่นลี้เขาด้วยและนี่ก็คือบ้านของ mheemeesim กับหมื่นลี้นะคะอาการเป็นยังไงบ้างหิวแล้วก็ energy ไม่ค่อยดีอ่ะถ้าหิวเดี๋ยวเราจะป้อน prairie grass นะคะป้อนจากมือให้หมื่นลี้เลยอุ้ยหมื่นลี้น่ารักมากโอ้น่ารักมากเลยอะคุณผู้ชมอะทำไมมันจะต้องน่ารักขนาดนี้หมื่นลี้สงสัยอะไรเหรอเกิดความสงสัยอะไรขึ้นมาไม่เป็นไรทีนี้ก่อนอื่นเลยนะเราต้องหาเงินเพิ่มอะแล้วก็ community jobs ดูจะเป็นทางออกให้เรานะคะมี teach barrel racing ด้วยนะเดี๋ยวให้หมื่นลี้กับ mheeMEE เนี่ยมาทำอันนี้ดีกว่านี่ไงไปทำกับม้าแล้วก็คนได้ด้วยหมื่นลี้เราไปทำงานกันเถอะหาเงินกันเถอะ mheeMEE แกลื่นอีกแล้วไปเออไปกันเลยสองคนสี่ชั่วโมงอะคุณผู้ชมงานหนึ่งอะนานเหมือนกันนะแต่เราเข้าใจนะเพราะว่าถ้าเวลามันใช้ไม่นานเนี่ยมันจะปั๊มเงินกันได้แบบรัวๆเลยเนี่ยสองร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วหมื่นลี้เศร้าเศร้าทำไมลูก energy low หมื่นลี้ง่วงเหรอลูกหมื่นลี้ไปนอนไหมลูกหมื่นลี้อุ้ยหมื่นลี้ให้ของขวัญ put in inventory สิคะเผื่อเป็นคุณภาพที่ดี cheer up หน่อยน้องเป็นอะไรคุยกับน้องหน่อย ask host to come here หมื่นลี้หมื่นลี้ไปนอนนะ mheeMEE ก็จะไปนอนหมื่นลี้ไปนอนในบ้านสิลูกหมื่นลี้ <laughs> หมื่นลี้ได้โปรดมานอนในบ้านลูกเออตรงนี้ที่นอนหนูนะลูกแล้วคุณผู้ชมดูม้าดิฉันนะคะสร้างหลังคาให้ไม่นอนนอนนอกหลังคาโอ้เอาเลยหมื่นลี้เอาดิจะสบายใจเลยอุ๊ยเราเราลืม aspiration ไปเลยว่าคุณผู้ชมมัวแต่สนุกสนานกับ gameplay mheeMEE นี่จะต้องไปเลเวลสิบนะคะในการขี่ม้าแล้วก็จะต้องเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดสิบห้าครั้งได้เหรียญทองจากการแข่งขันระดับ master ห้าครั้งแล้วก็จะต้องเข้าร่วมแข่งขัน Ultimate Horse Championship ต้องได้ที่หนึ่ง สองหรือสามด้วยนะมันเป็น aspiration ระยะยาวนะคะที่มีข้อเดียวเท่านั้นเลยซึ่งมันยากแน่นอนอุ้ยชีเจอ nectar สองขวดแล้วว่าคุณผู้ชมขวดละห้าสิบห้าอีกขวดหนึ่งร้อยยี่สิบลุงลุงคนนั้นอยู่ไหนอะอยากอยากรู้มากอะอยากทำความรู้จักไว้มากเออแล้วตอนที่เขามาเสนอตัวเราก็ไม่รู้จักเขาด้วยนะเรามาดูรายการเข้าแข่งขันม้านะคะเราก็จะสามารถเข้าร่วมได้บางรายการเนาะแต่ทีนี้เขาก็จะมี recommend ด้วยนะว่าเลเวลไหนของ skill ไหนเนี่ยควรจะ requirement นะคะทีนี้มันมี skill agility ที่เราจะต้องไปเพิ่มให้ม้าของเราไปถึงเลเวลสามแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาเข้าร่วมการแข่งขัน Barrel Racing ครั้งนี้อาหมื่นลี้คุยกับม้าดูแลม้าทำความสะอาดม้าด้วยนะคะเกาคอทำทุกอย่างให้ม้านะคะเล่าเรื่องตลกเป็นเพื่อนที่ดีให้ม้าเรามีเงินแปดร้อยยี่สิบสองเหรียญแล้วนะคะเราจะซื้อตู้เย็นมาหนึ่งตู้แล้วก็เคาน์เตอร์หนึ่งอันนะคะอย่างน้อยก็จะได้มีอาหารประทังชีพไปกินเสร็จแล้วแถวบ้านเรานี่ไงมีบาเรลอยู่นะเราจะขึ้นขี่ม้าใช่ปะเราจะเอ้าม้าหลับเจอ <laughs> หมื่นลี้ขอฝึกขี่ม้าก่อนดีหมื่นลี้นี่ไงลุงอยู่นี่ไปหาลุงโอ้โห ลุงลุงอยู่ไกลมากอะเราจะมา Howdy Introduction กับลุงนะคะมาไม่ต้องฝึกแต่ทำไม nectar ต้องขายก่อนเอาวิ่งไปให้ม้าหลับไปนะคะเราจะไม่ปลุกม้าลุงค่ะมีมีมาแล้วค่ะยี่ห้อคุณลุงค่ะสวัสดีค่ะคุยดีๆกับลุงหมีหมีเออคุยดีๆหน่อยก็มากดที่ friendly นะคะแล้วก็กด sell nectar ที่คุณลุงลุงช่วยซื้อ nectar ที่หนูไปขุดมาได้หน่อยได้ไหมคะก็ดูเท่าเดิมนี่มี trash nectar ด้วยเหรอ apple nectar ก็ราคาเท่าเดิมนี่กับขายในกระเป๋าอะลุงไม่เห็นให้ราคาหนูเพิ่มขึ้นเลยอะอะไรอะลุงเสียเวลาหนูจริงๆการที่เรารับงานในเมืองตรงเนี้ย community jobs เนี่ยเราจะได้ agility skills เพิ่มขึ้นกับม้าของเราด้วยนะคะแล้วเราก็ได้เงินด้วยและเหตุไฉนเราจะไม่ทำล่ะmheeMEE แกวิ่งไปทำงานเดี๋ยวนี้เลยนะไปกับม้าเร็วเร็วเร็วหาเงินง่ายมากคุณผู้ชมเนี่ยขุดไอ้ prairie grass ทีนะได้ของมาเยอะมากๆเลยนะคะรวยง่ายไปอะ Rag to Riches เวอร์ชัน Horse Ranch Pack นี่คือง่ายไปเอาแล้วทำไมเพลงเป็นแบบนี้ได้เงินมาสองร้อยกว่าทีนี้หมื่นลี้อาการเป็นเช่นไรหิวหมื่นลี้หิวนะคะโอ้ยคุณผู้ชมหมื่นลี้มาเล่นบอลเองเดินมาเล่นเองเลยอุ้ยน่ารักหมื่นลี้ ยน่ารักจังเลยเออเออดูน้องเล่นบอลดิแล้วแต่คือบ้านเราไม่สวยอะไม่กล้าถ่ายรูปเลยเล่นไปนะลูกมีมีมาเติมข้าวให้น้องก่อนแล้วแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามีที่ล้างมือแล้วใช่ไหมคะเราก็จะไปแปรงฟันไปล้างมือล้างจนค่าความสะอาดของเราเนี่ยมันเต็มขึ้นมาเลยค่ะคุณผู้ชมเห็นปะแค่เนี้ยซิมเราก็อยู่ได้แล้วค่ะมีมีไม่นอนมีมีอ่ะเพิ่งนอนมาดูแลม้าก่อนก่อนที่เราจะนอนเราต้องดูแลม้าเออคันตรงไหนเดี๋ยวมีมีเกาให้นะหมื่นลี้เอ้าแล้วมีทำไมหมื่นลี้ไม่เคยชอบหน้ามีมีเลยอะทำไมอะเนี่ยมันสกปรกเดี๋ยวทำความสะอาดให้ไงเออหมื่นลี้ไปนอนเถอะที่นอนตรงนี้เป็นของหมื่นลี้นะเนี่ยเราก็แอดไซน์ให้แล้วมีมีก็นอนแล้วเออเดินเข้าไปนอนจนได้โอ้โหนี่แหละสิ่งที่รอคอยเพราะว่าอยากจะให้หมื่นลี้นี่เขาเข้ามานอนที่ที่ทำไมอะมันที่ไม่พอหรือว่าอะไรอ่ะ <laughs> หมื่นลี้เขาเด้งออกไปนอนข้างนอกอะคุณผู้ชมไม่เราจะต้องชนะสิ่งนี้ให้ได้หยุดหยุดทั้งคนทั้งหมาเลยนะหมื่นลี้เข้ามานอนอีกทีได้ไหมอะพื้นที่มันไม่พอหรอมีมีแกไปเรียกหมื่นลี้นอนหมื่นลี้ไปนอนตรงนี้หมื่นลี้แกนอนไม่ได้ก็เรื่องของแกละเว้ยมีมีแกไปนอน <laughs> ไม่ทนแล้วนะหมื่นลี้เข้าไปนอนได้หรือยังพยายามจะทำบ้านให้เนี่ยคนก็ป่วนมาก็ป่วนเอ้าหมื่นลี้ทำไมล่ะลูกนอนได้ไหมได้ไม่ได้ไม่รู้นะคะช่างน้องนะคะเอาเป็นว่า episode แรกเราขอพอที่เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยว episode หน้าเราพาหมื่นลี้ไปฝึกวิชาวิทยายุทธของม้ากันนะคะเพื่อที่จะได้เข้าสู่การแข่งขันอย่างจริงจังสักที episode แรกก็ทำได้ดีเลยนะคะกับการ Rag to Riches หรือว่าหาเงินเลี้ยงชีพแล้วก็ได้ม้ามาหนึ่งตัวสำหรับผู้ที่ตั้งชื่อให้เจ้าหมื่นลี้นี่นะคะก็อย่าลืมมาเช็คใน Community Tab ของช่องเรานะคะมีวันจำกัดนะคุณผู้ชมอย่าลืมมาเช็คกันนะคะวันนี้ขอตัวก่อนแล้วนะคะ episode หน้ามาเจอกับmheeMeeและหมื่นลี้กันใหม่ค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ